หลายร้อยปี ดีดัง เอกลักษณ์ คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนดึงว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่ เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วนมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่ เป็นนา จิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่เจอ ประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในครั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี สงสารน้องทหารเนาะที่ เสียชีวิตห้านายนะคะแล้วก็ที่ยังบาดเจ็บอีกหลายนายเพราะฉะนั้นเราอวยพรให้จบการรบครั้งนี้โดยเร็วรักในหลวง ห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในครั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณแล้วก็ วันนี้นะคะ น่าจะมี แขกเยอะพอสมควร มีโต๊ะที่จองไว้สองโต๊ะนะคะ แล้วก็แขกที่เข้ามาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ขอเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับแทนเจ้าของร้านก็แล้วกัน เพราะว่าก็คุ้นกันอยู่นะคะ วันนี้คุณชาติมหาชนเธอไม่อยู่ เธอไปทำภารกิจเกี่ยวกับเรื่อง จะประกวดประกวดร้องเพลงนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มั่นใจว่า ร้องเพลงได้ดีเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งแท้ๆนะคะ ร้องตามสไตล์ของตัวเอง เราจะมี demo เพลงให้นะคะ เข้าไปดูได้ในไลน์กลุ่ม ใครยังไม่มีไลน์กลุ่มก็เดี๋ยวบอกกับคุณนุชเจ้าของร้านนะคะ วันนี้แต่งตัวใส่เสื้อสีม่วงน่ารักมากเลย นานๆจะเห็นน้องแต่งตัวสวยอย่างนี้สักที